รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ณดินแดนที่ห่างไกลจากศูนย์กลางแห่งความวุ่นวายกว่า 800 กิโลเมตร ยังมีเรื่องราวของชุมชนชุมชนหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอชะอวด ตำบลวังอ่าง ที่ใช้ชีวิตท่ามกลางความสงบและเรียบง่าย ด้วยวิถีชีวิตติดธรรมชาติ ทั้งอาหารการกิน อาชีพ และรอยยิ้มที่เปื้อนดินของคนที่นี่ กลายเป็นมนต์เสน่ห์แห่งความสุขที่ชวนให้เราอยากถ่ายทอดเรื่องราวอันแสนพิเศษนี้ ผ่านวิถีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ ในรายการ บ้านฉัน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสมิตานันจูศรีอารัน ชื่อเล่นชื่อแพร ที่นี่บ้านหลังอ้ายหมี มีหนู มีแม่ มีน้อง มีคุณตา คุณยาย คุณแม่ เก็บยาง แม่เฒ่าไปเข้าพรรษา ส่วนพ่อเฒ่าอยู่บ้าน วันนี้หนูจะพาพวกพี่ไปดูหนูเก็บยางค่ะ
ในพื้นที่อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช กว่า 70% ของคนที่นี่มีอาชีพทำสวนยาง เนื่องจากพื้นที่เหมาะแก่การเติบโตของต้นยางพารา ซึ่งผลผลิตของที่นี่ก็สามารถนำไปขายต่อเพื่อสร้างรายได้ และการให้ชาวบ้านสามารถมาใช้พื้นที่ของรัฐในการทำกินได้นั้น ก็ยังเป็นการอนุรักษ์พื้นที่ป่าที่ให้ทั้งอาชีพและรายได้แก่พวกเขา
เป็ดวันยางเรานะ มีทั้งหมด10 ไร่ที่ไม่ได้แบ่งให้ ช่วงหน้าฝนนั้นยางมันตัดไม่ได้ ไปตัดได้เอาช่วงหน้าแรงช่วงเดือน <coughs> เดือนยียางน้ำยางมันออก ต้องช่วยแม่เก็บยาง ตัดประมาณ5 วัน 6 วันยางต่อใกล้ได้
ขี้ยางหรือยางก้อนถ้วยอีกหนึ่งผลผลิตที่เกิดจากการแข็งตัวของน้ำยางที่ตกค้างอยู่ในถ้วยรองน้ำยางแม้จะไม่ได้เป็นผลผลิตหลักเท่ากับน้ำยางแต่ก็สามารถนำไปขายเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับคนที่นี่
นี่คือขี้ยางเอาไปขายได้โล20บ้านนุยมีส่วนยางแต่บ้านเพื่อนนุยมีหัวมันตัวเดียวนุยจะพาไปบ้านเพื่อนนุยใครจะไปมั่ง
สวัสดีครับผมชื่อ รอยวัน บ้านผมปลูกข้าวโพดปลูกพริกปลูกผักขมปลูก มะเขือและอีกหลายๆอย่างครับ
ร้อยเด็กชายตัวน้อยที่รอบรู้ในเรื่องของการปลูกพืชผักเป็นอย่างดีเพราะบ้านของร้อยเป็นไร่สวนผสมที่มีพืชผักมากมายที่นอกเหนือจากการทำสวนยางพาราไม่ว่าจะเป็นพริก ข้าวโพด มะเขือและพืชผักอื่นๆอีกมากมาย
บ้านของผม อยู่ในพื้นที่เขตพื้นที่ป่าต้นน้ำนะครับ ตำบลบางอ่างอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช อยากจะบอกว่าพื้นที่ป่าต้นน้ำในละแวกโซนนี้ในระบบนิเวศตรงนี้เป็นนิเวศที่มีความอุดมสมบูรณ์สูงมากซึ่ง ป่าตรงนี้ด้านหลังเราเนี่ยครับเป็นป่าที่หล่อเลี้ยงชุมชนทั้งลุ่มน้ำปากพนัง ถึงแม้จะเป็นพื้นที่ต้นน้ำพื้นที่ป่าอาจจะไม่ใหญ่โตอย่างหลายๆพื้นที่แต่มันก็มีค่าและความสำคัญไม่ต่างกัน เรามีพืชทางเลือกเยอะแยะมากมายที่พอทำพอกินไปตามภาษานะครับก็มีพืชหลายชนิดครับมีพืชที่เรากินได้เป็นพืชอาหาร แล้วก็พืชเป็นต้นว่าไม้ยืนต้นซึ่งแน่นอนที่สุดไม้ยืนต้นก็เหมือนเป็นการสร้างธนาคารไว้กับลูกด้วย อันนี้เรื่องของคุณโอกินาวะ โอกินาวะ นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่อันนี้ใหญ่หน่อย โอเค
และนอกจากการปลูกพืชผักต่างๆ ที่สร้างรายได้เป็นอย่างดี เช่น การปลูกมันสายพันธุ์จากต่างประเทศ ที่นี่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชน เพื่อแบ่งปันแนวคิดในการทำไร่สวนผสม เพื่อเป็นทางเลือกในการทำเกษตรกรรม และสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน
มากกว่ากินเรามีเจตนาทางผมเองมีเจตนาที่จะ เป็นพื้นที่แห่งการแบ่งปันเป็นพื้นที่แห่งการถ่ายทอด การที่ได้แบ่งปัน เป็นเรื่องสำคัญมากเป็นเรื่องสำคัญมากและแบ่งปันความคิดให้คนอื่นได้เอาอย่างอยู่ที่ว่าเราจะเก็บ และเกี่ยวและเรียนรู้ศึกษาเอามาใช้ประโยชน์ได้ยังไงต่อการดำรงชีพของ ชุมชนคนย่านนี้
และนี่ก็คือ แนวคิดของคนชุมชนบ้านหลังอ้ายหมี ที่ไม่ได้ทำแค่เกษตรกรรมเท่านั้น แต่ยังเน้นแนวคิดเรื่องการแบ่งปันสู่ผู้อื่นอีกด้วย